ใครก็ได้แบกกูที
ไม่ใช่กูแล้วดึก
<laughs> อย่าบอกเหลือกูอะ
ไม่ใช่
โอ้มัน hardcore นี่หว่า hardcore หมด เราจะไหวไหมวะเว็บ
ไหว
ว่า1911ไปละ ไอ้เกียร์ของแต่ง
ได้หมดเลย
ตะวันออกกลางให้ที
เออ เจนอ่ะ Insurgency อ่ะ
ได้
จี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 
ทันเจีย
มึงอยู่ตัวไหนวะ
ใช้
ไอ้เหี้ยผู้หญิงหัวโล้น
ด้วยพลังแห่งหัวควรล่นนะ
ชื่อพวกมึงก็ไม่ขึ้นถ้าไม่อยู่ไกลๆอ่ะ
ไอ้ที่แล้วมันยิงเพื่อนได้นี่หว่า โอ้ย hardcore น่าจะเอาไอ้นี่ออก คลิปหน้าหลัง ยังไงดีวะ
ไม่ไปสะพานไม่ไปสะพานหัวหน้าไม่ไปสะพาน
ไว้จะไปสังเกตการ
เชื่อกูดิ เดี๋ยวก็ตายห่าหรอก ตึงตึงดึงดึงตึงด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 ึงตึง
ไอเฮียมากอบกู้แม่งเปิดเพลงงี้แจ๋วไปเลย
ตึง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 
มันเงียบมากเลยวะ อันนี้เพื่อนนี่วะ
ตึงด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 ึง
เอ้ยตามเพื่อนก่อน
ดึง ล่างเคลียร์ไหม
ดูเหมือนจะเจอศัตรูแล้วล่ะ ใครอยู่ไหนกันบ้างเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยระเบิด
เอาบนเนี่ย
ไอ้ที่ระเบิด
ระเบิดเฮ้ยใครวะเพื่อน
เอาระเบิดออกดีกว่า แล้วก็ สอง red dot เหรอวะ อยากได้ scope ใกล้มากกว่าวะ อ้อมยิงแค่ระยะใกล้ scope อันนั้นไปไหนวะ ศูนย์หยาบ ใส่ศูนย์หยาบไปดีกว่าไอ iron sight ไป
เฮ้ย เคลียร์ ไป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  ไปเลยเอ้ย
ต้องทำไม่ได้ทำไม่ได้เมื่อกี้ตายโหงไปแล้ว
ประตู พังประตู กำลังเสริม
ค่อยๆดันค่อยๆดันไป
ดัน กูไม่ใช่รถเก๋ง ภาพนี้ต้องขึ้นแล้วอ่ะโอ้ย
ไม่
อ้าว
เหี้ย
เอา
ไอ้เหี้ยเพื่อนเหรอ
ง่าย
ไอ้กูไม่รู
กู
้ ไอ้กูก็เอ๊ะว่าไข่เดินดำหน้าไปแล้ว
เซิร์ฟอะไรวะ
ไอ้เหี้ย อะไรวะ
Epic Game หนึ่งอะที่มีตอนนี้น่าจะมีอยู่5 คนอะ
25 คน hardcore
แป๊บนึง
hardcore
Epic Hideout
ใช่ด่านไฮเอา
ไหนวะ
ไอ้ยกู ไอ้สัตว์
Epic เหรอ
สนุกไหมเล่า
ใช่ไหม กูขอชื่อเซิร์ฟได้ไหมเนี่ย
ก็ชื่อ E Clip
Eclipse
ไอ้เหี้ย นี่
E Clip Gaming 1
อ๋อเจอละ 5 คนเล่นอยู่5
เช็คพอยต์ hardcore
คนนะ
แย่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 
โอเค
อ้าว กูจอดไปแล้ว
ใคร
หน้าขมำเลย
ไอ้เพื่อนด่าไปแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนชุดไงวะ
กำลังไป
มึงกูอยากเปลี่ยนชุดมากเลย
แต่งตัวข้างนอกสิเฮีย
เออ
เป็นไงอะ
เดี๋ยว
ออกแล้วเข้าใหม่เหรอ
เดี๋ยวค่อยพาไปร้านตู้เสื้อผ้าเดี๋ยว
เรียบร้อย
ศึกสงครามก่อน
ทำศึกทำสงคราม โอ้ใครมานอนตายตรงนี้เนี่ย
กูแล้วมั้ง
นอนตายบนกองไฟอย่าเผาให้ด้วย ไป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  hardcore ไม่ต้องระวังตัวรอบเลย
ระวังเพื่อนด้วย กูโดนยิงเป็นชุดเลยอะ แล้วมันก็ยังไม่หยุดยิงด้วยนะ
มึงวิ่งเข้ามาข้างบนแล้วเหรอ
ฮะ
ต้องดูด้วยมึงอยู่ไหนแล้วอ่ะ ตอนนี้กูกำลังดันไปจุด
อยู่ตรงนู้น
C
ก็กูอยู่จุด
กำลังไปชาลี
กูมาฝั่ง ตะวันตก
โอ้ย
กูอยู่โอ้โหใครโยน Molotov มา กูดันเข้าไปในบ้านนะ
เออ
กูมาอยู่กับเพื่อน ไปเลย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 
โอ้ มันอยู่ในบ้าน เอ้ย จ่าเข้ามายัง
นำไปเลยนำไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
เป็นชุดไง
อะไรไปเลย
ต้องออกไปหน้าเมนูนู่นถ้าจำไม่ผิดเลยอะ
โอ้สัส
ไม่รู้เปลี่ยนในหน้านี้ได้ไหมไม่มั่นใจ ออกไปเมนูง่ายสุด แล้วค่อยเปลี่ยนนู่น
รีบดันเข้าบ้านก่อน โอ้โอ้โอ้
มึงจะใส่ชุดสีเขียวแล้วมันจะสีแบบพรางทะเลทรายมันก็โดนยิงตายอยู่ดีแล้วเพราะมันเห็นมึง
ใครไปยิงวะ
ใช่มันเห็นกูแต่เพื่อนก็เห็นกูเหมือนกันกูตายเพราะเพื่อนยิงกู
อ๋อโอเค
ชื่อขึ้นอะ ปักปักปัก ไม่ทายเอากำลังใจช่วยอยู่ มึงเข้าไปยึดจุดดิ
เพื่อนเข้าไปแล้วเพื่อนเข้าไปแล้ว
อ๋อ
นี่ไงเพื่อนอยู่นี่แล้ว
กูวิชาสู
ปึ๊บปึ๊บ
้
เข้ามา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 
So is
ใครวิ่งเข้าไปในบ้านอ่ะ
กู
ไม่บ้าน
ดูชุดดิ
ใหญ่บ้านใหญ่อ่ะชุดดำๆอ่ะ
ดูชุดเลย ดำๆเช็คดีๆนะ
ไอ้แล้วมันก็โอ้โหชิบหายละ ใครอยู่ตรงนี้มั่ง เอ้า วิทยุไปไหนแล้ว
ตายยัง
หน่วยวิทยุไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยตายแล้ว เฮ้ยสั่งของไม่ได้กะจะมาคุ้มกันหน่อย
ใส่หน้ากาก EM กำลังมา
เอ้ยใครวะเฮียตกใจหมด
มันกำลังจะเข้ามันกำลังจะเข้าทางสโมกนะ
เออ
ถ้าเข้าทางสโมกกูมีนี่อยู่ โอเค เอาไป ดูหลังให้ด้วยนะใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
ดูหลังอยู่
โอเคโอเค
อ้าว
ใครตายใครตาย
ฉัน
ไม่นะ
A few moments later.
หน่วยปจปจบโอ้ดจปเชเออเออเอาไปเดี๋ยวจป
ไปดอกจำปาเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
เออเออ อยู่ไหนกันวะอ๋อ
โอ้ตรงนี้มีแก๊ส
อืม
ปกคลุมหนาแน่นอ้าว ไอ้นี่ไปไหนแล้วอ่ะอุปกรณ์อ่ะ
เฮ้ย
ไม่มี
ถังอีไปไหนอ่ะ
ทางอีไหนวะ
อย่าบอกนะว่า hardcore ไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มี hardcore มันจะ โผล่มาแค่ช่วงกับปลายอย่างเดียว
โอ้โห
โอ้ กระสุนหมดแล้วจะทำไง
เหลือ ทำไงนะทำใจ
ทำใจทำใจ
เออ
เอา
อ้าว
ตายต่อหน้ากูเลย
ไอ้ รับบทเป็นนางสงสาร ตายบ่อยบ่อย
โอ้
แล้วใครไปยิงพระอะไรวะ ระเบิดได้ยัง โอเคโอเคเพื่อนระเบิดแล้ว ถอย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  เยี่ยม ไอ้กูเจอกล่อง
มีกล่องแล้วนะ
มีกล่องตามพื้นด้วยนี่หว่า
กล่องกระสุน
เนี่ย
สำรองเล็กๆน้อยๆเก็บมาใช้ก็ได้อยู่
ได้แม็กหนึ่งมั้งประมาณแม็กถึง2แม็ก
อืม ก็แค่สำรองใช้
ไปไปไป
ไปทำลายจุด
ยิงพยายามอย่าสลัดแม็กทิ้งอะถ้าเกิดว่ากระสุนมันเหลือ เฮ้ย ไอ้เหี้ยพวก
ดี
เฮ้ยเหี้ยระเบิด
ระเบิดไข่
ระเบิดมันนะดิ
ค่อยๆดันไป เออกูดูซ้ายให้
ใครจะไปทำลายระเบิดก็ไป
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าแล้วเข้าไปแล้ว
ซ้ายโล่งซ้ายโล่ง เฮ้ยซ้ายไม่มีคนเลยเว้ย ทำไรทำไร ไอ้ที่ใส่ชุดดำมาแม่งน่ากลัวจังวะ เอ้า
ระเบิดแล้ว
เอ้าเมื่อกี้ศัตรูเหรอ
นักรบทมิฬ
ใส่ชุดดำคลุมทั้งตัวนะ ไอ้กูนึกว่าเพื่อน
เอ้ยใครวะ
ผมไม่รู้
ไอ้เหี้ยแล้ววิ่งมาแม่งเหมือนเพื่อนจัด
เนี่ยพวกมึงชอบแต่งตัวโทนมืดๆกันเนี่ยเป็นเรื่องไปเลย
กูหัวร่นอยู่คนเดียวแต่ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย
อืมก็ดูกูใส่ทะเลทรายเนี่ยสีตัวกูมันสว่าง
เข้าไปเข้าไป
ไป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 
โอเค
ลองด้านใน
ระวังระวังเรื่องคอสไฟ
รถไฟคืออะไร
พวกยิงข้ามหัวไปมาแล้วเดี๋ยวโดนกันเองไง อยู่วิธีอยู่แนวยิงเดียวกันอะ ยิงสวนกันก็คือโดนกันอะ
เคาะนะเคาะ มันอยู่ตรงกำแพงยิงได้พอดีอะเพื่อนกำลังเข้าไปแล้ว
ยิงเนี่ย
ไปคุ้มกันด้วยครับคุ้มกันคุ้มกัน
กำลังเข้าไปกำลังดันเข้าไป มาทางขวานะ มีคนเข้าซ้ายไปตัวแล้วก็ตรงกลางตัว
ไอเคลียร์แล้ว
กูไปขวา
โอเคเพื่อนเข้าจากท่านซ้ายแล้วไอ้ด้านขวาแล้ว กูกำลังหนุน โอเค
ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยไปท้ายใครเนี่ย
กำลังดันเข้าไป
ขับเลย ไปไประวัง
ด้านบนเคลียร์ กำลังจะดันไปเข้าไปด้านใน
ระวังระวัง
นำบนเคลียร์นะ
ด้านบนเคลียร์ เดี๋ยวต้องคุ้มกันแน่ๆ
ด้านล่างเคลียร์ ขอโอ้ยโอ้ย
อืม
เพื่อนยิงกู
เออใครถีบประตูเข้ามา
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เชี่ยยิงกูได้ไงวะ คิดวิ่งผ่านหน้ากูไปเลย
เก็บไป
จบแล้ว เฉย
เอ้ย
กู
เหี้ย เหี้ย หายใจแรงเลยสัตว์
ระเบิดนะระวัง
โอเค
ด้านบนมีไหม
ข้างล่างข้างล่างเคลียร์อยู่
โอเค
ปาไฟเข้ามาแล้ว
มากู
อะไร
ปาการทางไว้ก่อน กูไม่อยากโผล่ไปตรงหน้าต่างมากเลยเฮีย
ไปไปไป
ไปปลอดภัยเคลียร์
โอเค ไป
มีของอะไรให้กูเก็บบ้างไหมเนี่ยว้าว มีของเล่นด้วย
อะไรคือ Toy Story อะ
เออ
เอดู
ฮอตวิวฮอตวิว
ว่าดีสิ
AT4 ยิงเลย
จะพาไปดูของดี
สวย เอ้ยใครวะเหี้ยตกใจหมด เกือบยิงโดนแล้วไง
เพื่อนกำลังเข้า โอ้โหตรงนี้มีสองคนกูเข้าขวาดีกว่า
โอ้
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
เข้าระวัง เหี้ยเอ้ย Barrett ไอสัตว์เกือบแล้ว
โอ้ชื่อกระแพงเขียวอยู่
อ๋อยุบสภานี่หว่าตรงนี้
ได้ยึดสะพานยึดสะพาน ชิบหาย
เออ
ไอ้เชี่ยเฮ้ยโดนระเบิด
ไม่นะ
เฮ้ยมันปาระเบิดเข้ามากูนึกว่ามันจะไม่โดนไง กูก็ชิดกำแพงแล้วอ่ะ
มาเร็ว
มันปาเลยไปแต่เอ้ยแย่ว่ะ ไม่เป็นไร ว่าต้องเปลี่ยน scope จริงแหละเปลี่ยน scope ว่ะ ไอ้ scope กูแม่งบังกระสุนเล็งหน้าเว้ย
เอก๊อกดีกว่าเนี่ย ดีทุกอย่างเฮ้ยตัวมามีตัวมา
จะถอดไอ้ scope ด้านหน้านี่ยังไงวะ
ถอดยังไง
โอเคถอดได้แล้วถอดได้แล้ว
ปืนอะไรล่ะ
M4 M4
อ๋อใช้ red dot ธรรมดาหรือไง
เออใช้ red dot
ชัวร์เลย
มันทับกับเมื่อกี้เฮียแม่งยิงไม่ได้ เล็งไปที่เป้านั่นแล้วก็ไม่ได้
วิ่งทำไมเนี่ย
ไอ้ มึงจะบ้าหรือไงมาปาสโมกตรงนี้
แล้วก็กลายเป็น ว่าตัวเองก็กลายเป็นเป้าแล้วปืนพกแม่งยิงเข้าหัวกูเลย
เอ้ยกูต้องเอา
ไม
ไอ้แล้ว
่นะ
หน่วยวิทยุกูอยู่ไหนเนี่ย อยู่บนบ้านเหรอ
ไม่รู้ครับ
มีหรือเปล่าคนวิทยุมีดิ
มีเว้ยมี ไปละสั่งไปละ
สั่งอะไรมาเนี่ย
กูสั่ง airstrike เอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่เฉยๆ
พวกปืนใหญ่หรืออะไร
ไม่ใช่ปืนใหญ่ไม่ใช่ปืนใหญ่
ฮอแบบยิงปืนกลธรรมดานะ
ไม่ใช่ฮอไม่ใช่ฮอเป็นที่มันทิ้งอ่ะ ทิ้งแค่กวาดทางเฉยๆ
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยโดนปะวะ
A10 เนี่ยเทน
ไม่ขึ้นสกอร์แสดงว่าไม่โดนเลย
ไม่โดนไม่โดน ไอ้เหี้ยแล้วใครปา smoke อ่ะ
เราเนี่ย
ก็
ไอ้เหี้ยปาไปมองไม่เห็นอีกไอ้สัสเอ้ย
เคลียร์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 
เหยียบสักตัวหนึ่ง
ค่อยๆไปค่อยๆไป
I'm okay. Just cover me. Hold on. Okay, Warlock, thanks.
ใครวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ
ไป
ไม่รู้
ระวัง
ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์
ติดตัวอาคารดีกว่า
กูเข้าขวาดีกว่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยใครยิง
เออ
กู
ยิงทำไมไอ้เหี้ย
อย่าเมาลั่นดิอย่าเมาลั่นไอ้สัตว์ มันมีโมโลตอฟนะไอ้เหี้ยนี้
ไหลมาแล้ว
มันเข้าไปในบ้าน เต็มไปหมด
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวกำลังดันเข้าไป ดันจากด้านขวา
กู ย้อนกลับเข้าทางด้านหน้าแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ถล่มถล่มถล่ม ฮาโล
เฉยเอ้ยเกือบแล้ว
กูเข้าแล้วนะ
เออเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอเคบีทีมเข้าอาคารแล้วเดี๋ยวกูเข้าข้างล่างเอง
ใครยิงกู แป๊บนึงกูกำลังติดอยู่ข้างนอกเข้าไปไม่ได้
กันคุ้มกันคุ้มกัน
คุ้มกันที่คุ้มกันที่
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ไอ้แค่สั่งได้เป็นบางอย่างเอง โอเคเดี๋ยวรอให้ขึ้นยึดก่อนเดี๋ยวค่อยสั่ง
ก็รอคำสั่งทีละอย่างเอา ไอ้นี่ก่อนไหม เอาฮอก่อนไหม
เดี๋ยวเอาฮอก่อนนะฮอมาคุ้มกันก่อน
เอาปาเช่ไว้ทีหลังเลยเพราะว่าอันนั้นถล่มหนัก
เออ
โอ้
โอ้
เฮียแล้วตายตอนนี้พอดีอีกข่วย
ย
เอาใส่กูเอากันชิปมาก่อนนะ
มาตายตอนสุดท้ายพอดี
เอ้าไอ้นี่ไปไหนอะ
อะไร
ตายหรือไง
มันอยู่
ก็ไม่ตายเนี่ยมันอยู่ไหน
เสยมันเอาเอ้ย
เราจะรู้เราจะรู้ว่า
มันยิงฮอไปนี่หว่า สั่งฮอไปแล้ว
โอ้พังเลยเวยเออ
มันเอารถมานะแต่กูไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ไปทำไมอะ
ฮอกูมายังวะมาแล้วด้วยวะ
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วระวังซ้ายระวังขวาระวังหน้าระวังหลัง
ตายหนึ่ง
อ้าว
อะไรกูระเบิดลงไม่นะ เอ้าเฮียเอ้ย
เรียบร้อยใบหนึ่งไฮพาวเวอร์อีกแล้ว
เชี่ย
ไม่นะ